สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ ในวันเมื่อวานนะครับ เราได้เรียนรู้ถึงเรื่องนามขันธ์นะครับ ว่ามีส่วนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับ ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนต่อกันไปด้วยเรื่องการดับสังขารขันธ์นะครับ เริ่มจากต้องเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์เสียก่อน จึงจะสามารถซักฟอกความสกปรกมืดดำ และการปรุงแต่งน้ำหล่อเลี้ยงจิต ให้บริสุทธิ์ใสสะอาดปราศจากมลทินได้ การดับมีสามรอบดังนี้ มีรอบสามดังนี้ คือ 1 พิจารณาสังขารการปรุงแต่ง โดยหยุดการปรุงแต่งเสีย และพิจารณาลงสู่พระไตรลักษณ์ จนเห็นอนิจจังถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอน อันเปรียบเสมือนกับน้ำที่ถูกปรุงแต่งด้วยสีและรสต่างๆ จนไม่สามารถมองเห็นน้ำที่เป็นของดั้งเดิมได้ เรียกการเห็นอนิจจังในสังขารขันธ์นี้ว่าโสดามัคคาวรณ์ คือทางดำเนินไปสู่การเป็นพระโสดาบันนั่นเอง 1.2 การพิจารณาสังขารการปรุงแต่งรอบสอง พิจารณาถึงทุกข์ที่เกิดจากการปรุงแต่งสังขาร อันเปรียบเสมือนการปรุงแต่งน้ำจนเกิดความเป็นปกติทั้งสีและกลิ่นไป จนเห็นทุกข์อันเกิดแก่สังขารขันธ์ เรียกสิ่งนี้ว่าโสดาปัตติมรรค คือมีดวงตาเห็นธรรมได้แก่ เห็นทุกข์ในสังขารทั้งปวงนั่นเอง 3 พิจารณาการปรุงแต่งรอบสาม คือพิจารณาลงสู่อนัตตา จนเห็นความไม่มีตัวตน เห็นความไม่ใช่ตนของสังขารทั้งปวง และปล่อยวางสังขารทั้งปวงลงเสียได้ จึงเป็นการดับสังขารโดยสมบูรณ์นั่นเอง เรียกสิ่งนี้ว่าโสดาบันปฏิผล คุณสมบัติลักษณะสำคัญของพระโสดาบันปฏิผลได้แก่ 1 มีศีลห้าบริสุทธิ์ 2 หยุดการปรุงแต่งสังขารทั้งปวง 3 เห็นความไม่เที่ยงของสังขารทั้งปวง ข้อ 1 ถึง 3 นี้เรียกว่าโสดามัคคาวรณ์ 4 เห็นทุกข์ในสังขารทั้งปวง หรือโสดาบันปฏิมรรค ละสีลัพพตปรามาสได้ 5 เห็นความไม่ใช่ตนของสังขารทั้งปวง โสดาบันปฏิมรรค ละวิจิกิจฉาได้ 6 วางปล่อยวางดับสังขารทั้งปวง ดับสังขารขันธ์ โสดาปัตติผล ละกายทิฏฐิได้ คือวางความอยากหรือภวตัณหา หรือวางโลภะความโลภนั่นเอง พระโสดาบันมีสามประเภทที่ละอนุสัย 10 ได้บางส่วน ดังแสดงในข้อที่ผ่านมาแล้วครับ อันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของพระโสดาบันโดยตรงๆ เลยว่ามีลักษณะอย่างไร แล้วก็เข้าได้อย่างไร แล้วก็ทำได้ยังไง มีส่วนประกอบสำคัญคืออะไรบ้าง อย่างไรบ้าง ดับอะไรได้บ้าง ถึงจะได้การเป็นพระโสดาบันนะครับ ครับ ในวันนี้เราจะพักเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับเราพรุ่งนี้ต่อนะครับ เราจะมาต่อกันด้วยว่าทำอย่างไรถึงจะเลื่อนชั้นจากพระโสดาบันปฏิผลขึ้นเป็นสู่พระสกิทาคามีผลได้ครับ ในวันนี้ลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ